ตอนที่ 252 หนูมียา ฮั่วจี้อันขมวดคิ้วสีหน้าของเขาดูแย่ลงกว่าเดิมพร้อมกับตวัดสายตาไปมองเด็กผู้หญิงที่กำลังว่าเขา เด็กผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีเลยทีเดียวแต่ทรงผมของเธอทำให้เธอดูงุ่มง่ามไปหน่อยมันดูไม่ฉลาดเลยด้วยซ้ำ เขาทำหน้าบึ้งตึงและพูดอย่างไม่พอใจว่าเธอพูดว่าไงนะ คุณครูที่ฟังอยู่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่กำลังจะเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์เธอก็ได้ยินโจโจพูดซ้ำอีกครั้งว่าฉันบอกว่านายกำลังป่วย ฮั่วหมิงเสวียนที่ยังไม่กลับก็ได้ยินประโยคนี้เข้าพอดีในตอนที่เขากำลังจะหันหลังกลับไปนั้นเขาก็หันมามองด้วยสีหน้าไม่พอใจ แต่เมื่อเห็นว่าเป็นโจโจแววตาของเขาก็ดูจะประหลาดใจเล็กน้อย เขาจำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือคนที่คุยกับฉินเลี่ยและยังได้ยินเธอเรียกเขาว่าพ่ออีกด้วยเธอน่าจะเป็นลูกบุญธรรมที่ตระกูลฉินเพิ่งจะรับมาเลี้ยงแน่ๆหนูน้อยหน้าตาน่ารักแต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่เขาจึงเดินเข้าไปพูดกับเธอด้วยท่าทางที่เคร่งขรึมว่าทำไมหนูถึงว่าคนอื่นแบบนี้ล่ะ โจโจกระพริบตาพลางพูดออกมาเบาๆว่าคุณลุงคะหนูไม่ได้ว่าใครคนซื่อตรงอย่างหนูไม่ว่าคนอื่นหรอกที่หนูพูดเป็นความจริง ขณะที่พูดนั้นเธอก็หันไปพูดกับฮั่วจี้อันว่าสีหน้าของนายดูซีดเซียวผิวหมองคล้ำ ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นลิ้นของนายแต่ลิ้นของนายน่าจะเป็นสีแดงขึ้นฝ้าอาจารย์ของฉันเคยบอกว่าอาการแบบนี้เรียกว่าหน้าไต เมื่อได้ยินสองคำสุดท้ายฮั่วหมิงเสวียนก็ชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นสีหน้าของเขาก็ดูผ่อนลง หน้าไตคือคำเรียกโรคเบื่ออาหารทางการแพทย์แผนจีน นับตั้งแต่ลูกชายของเขาเป็นโรคเบื่ออาหารเขาก็พาลูกไปรักษาทั้งทางแพทย์แผนจีนและแผนปัจจุบันเมื่อรักษานานเข้าเขาก็พอจะรู้ศัพท์ทางการแพทย์มาบ้างเพียงแต่ยังไม่สามารถรักษาลูกชายให้หายขาดได้ เขามองโจโจด้วยความสงสัยหนูเคยเรียนแพทย์แผนจีนมาก่อนอย่างนั้นหรือ ค่ะโจโจเชิดหน้าขึ้นอย่างภูมิใจเธอควานหาของในกระเป๋าสักพักก่อนจะหยิบเอาขวดกระเบื้องลายครามออกมาแล้วเทยาเม็ดสีแดงและสีเขียวออกมาหลายเม็ดก่อนจะเลือกหยิบยาเม็ดสีแดงออกมาหนึ่งเม็ดยาเม็ดนี้รักษาอาการป่วยของนายได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องต่างก็ตกตะลึง ฮั่วหมิงเสวียนได้สติกลับมาและเห็นว่าสิ่งที่เธอเทออกมานั้นมันเหมือนกับลูกอมธรรมดาเขาก็รู้สึกขบขันพลางส่ายศีรษะเพราะอาการป่วยของอันอันไม่ใช่ความลับอะไรคิดว่าฉินเลี่ยคงเคยพูดให้เธอฟังมาก่อนหนูน้อยก็เลยจำมาสินะ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อว่าเด็กน้อยที่เพิ่งจะอายุ5 ขวบจะรักษาอาการป่วยของลูกชายเขาได้ เขาส่ายศีรษะปฏิเสธไม่ละขอบคุณมาก เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็พอจะเดาออกแล้วหนูน้อยจึงเอ่ยถามว่าคุณลุงไม่เชื่อหนูหรือคะ นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว มันไม่ง่ายเลยที่จะพูดออกไปตรงๆแบบนี้เขาจึงพูดอย่างมีชั้นเชิงว่าอันอันกำลังกินยาตัวอื่นอยู่จึงไม่สามารถกินยาของหนูได้เพราะฤทธิ์ยาอาจจะตีกันได้ โจโจไม่ใช่เด็กโง่เมื่อเธอได้ยินคำพูดนั้นเธอก็พอจะเดาเจตนาของเขาออกหนูน้อยทำเสียงฟึดฟัดก่อนจะเก็บยาลงขวดลายครามไปจากนั้นก็สะบัดหน้าหนีอย่างไม่สนใจพวกเขาอีก เธอไม่อยากเล่นกับคนที่ไม่เชื่อเธอ เห็นได้ชัดว่าหนูน้อยกำลังโมโหฮั่วหมิงเสวียนก็ไม่ได้สนใจเช่นกันขณะที่เขากำลังจะพูดนั้นจู่ๆโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้นมาเสียก่อนเขาเหลือบมองไปยังเบอร์ที่โทรเข้ามาพลางทำสีหน้าลำบากใจ และสีหน้าของฮั่วจี้อันก็ดูบึ้งตึงขึ้นมาในทันทีเขาพูดอย่างเย็นชาว่าพ่อไปทำงานเถอะ ฮั่วหมิงเสวียนเองก็รู้ว่าเขาโกรธในตอนแรกนั้นเขารับปากลูกชายเอาไว้ว่าจะอยู่เป็นเพื่อนเขาทั้งวันแต่โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเขามองไปที่ลูกชายอย่างจนปัญญาก่อนจะรีบเดินออกไปข้างนอก ฮั่วจี้อันมองตามแผ่นหลังของผู้เป็นพ่อขอบตาของเขาแดงก่ำเขาก้มศีรษะลงเพื่อหลบตาสีหน้าของเขาเริ่มบูดบึ้งเล็กน้อย บอดี้การ์ดเองก็เริ่มเป็นกังวลเขาพยายามกระซิบโน้มน้าวนายน้อยของตัวเองโดยบอกว่าถึงแม้ประธานฮั่วจะงานยุ่งมากแต่ในใจก็เป็นห่วงนายน้อยเสมอแต่ฮั่วจี้อันกลับไม่ได้เชื่อพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขากำลังเศร้าใจอยู่นั้นจู่ๆข้างๆหูของเขาก็มีเสียงที่นุ่มนวลเสียงหนึ่งดังขึ้นทำไมนายถึงดูไม่มีความสุขเลยล่ะ เขาหันไปมองก็พบว่าเป็นเด็กอ้วนปัญญาอ่อนคนนั้น ฮั่วจี้อันพูดอย่างอึดอัดใจเธอไม่เข้าใจหรอก โจโจกระพริบตาตอนแรกนั้นหนูน้อยไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับเขาแต่ตอนนี้เด็กคนอื่นก็กำลังร้องไห้กันหมดจึงไม่มีใครเล่นกับเธอเลย เธอจึงได้มาหาเขา เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอจึงพูดต่อถ้าอย่างนั้นนายก็เล่าให้ฉันฟังสิฉันจะได้เข้าใจ ฮั่วจี้อันไม่ได้สนใจเธอ โจโจทำหน้ามุ่ยก่อนจะเม้มริมฝีปากและเบือนหน้าหนีไป เฮ้ยเธอไม่สนใจเขาแล้วก็ได้ หนูน้อยหยิบของว่างที่คุณย่าฉินเตรียมเอาไว้ให้เธอออกมากิน คุณย่าฉินเตรียมของกินเล่นให้หนูน้อยเต็มกระเป๋าเพราะกลัวว่าเธอจะหิว โจโจกัดเค้กแล้วหันไปหาฉินเฟิงพลางยื่นเค้กให้เขาชิ้นหนึ่ง ฉินเฟิงเพิ่งกินข้าวมาเขาเลยยังไม่หิวแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธน้องสาวจึงกัดกินแค่คำเล็กๆเท่านั้น เดิมทีฮั่วจี้อันไม่ได้สนใจเธอแต่เสียงฉีกถุงขนมดังขึ้นที่ข้างหูของเขาอย่างไม่ขาดสายเขาจึงหันไปมองและก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าโจโจกินเค้กหมดไป3ชิ้นแอปเปิล2ลูกเยลลี่ผลไม้1ห่อสตรอเบอรี่1กล่องและบิสกิตอีก1ชิ้น เขาจ้องมองเธอด้วยสีหน้าที่ตกใจเล็กน้อยในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงอ้วน เธอกินอย่างอร็ดอร่อย เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะสนใจในตัวเธอ เมื่อรับรู้ได้ถึงสายตาของเขาโจโจก็คิดว่าเขาอยากกินเธอคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบสตรอเบอรี่ลูกเล็กที่สุดออกมาจากกล่องก่อนจะยื่นให้เขานายอยากกินไหม แต่เขาไม่ต้องการมันฮั่วจี้อันส่ายศีรษะเขามองไปที่สตรอเบอรี่ไม่นานนักเขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายท้องเขายกมือขึ้นมาปิดปากก่อนจะวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว โดยมีบอดี้การ์ดวิ่งตามไปติด ฮ่าฮ่า ชินเฟิงตกตะลึงเช่นกันเกิดอะไรขึ้นกับเขา อาการป่วยของเขากำเริบอาการที่พบเห็นได้ง่ายของหน้าไตคือการกินข้าวไม่ได้ โจโจขมวดคิ้วเธอกอดกระเป๋าพลางพูดว่าเขาคงไม่มาเรียกร้องค่าเสียหายจากหนูใช่ไหม เมื่อเห็นว่าเธอเป็นกังวลมากราวกับกำลังกลัวว่าตัวเองจะล้มละลายฉินเฟิงจึงหัวเราะพลางพูดขึ้นว่าไม่หรอกเรื่องนี้จะโทษเธอไม่ได้เพราะเธอมีใจอยากแบ่งปันไม่ได้ทำอะไรเขาสักหน่อย เมื่อได้ยินแบบนี้โจโจจึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เธอกลัวจะเสียเงินอีกครั้ง แต่ว่าฮัวจี้อันหายออกไปนานมากโจโจจึงเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเธอหันไปถามคุณครูและเธอก็วางใจหลังจากที่รู้ว่าเขากำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพักครู เนื้อหาการเรียนในชั้นอนุบาลนั้นมีไม่มากนัก ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะทั่วไปเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้จึงใกล้จะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว โจโจยืนเข้าแถวอย่างเชื่อฟังก่อนจะเดินตามคุณครูไปที่โรงอาหาร ผู้อำนวยการที่ยืนรออยู่หน้าประตูทางเข้าโรงอาหารก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือโจโจ เป็นเพราะหนูน้อยหน้าตาน่ารักมากและทรงผมของเธอก็มีเอกลักษณ์กว่าใครด้วย เมื่อเห็นว่าโจโจมาต่อแถวเป็นคนแรกแถมรูปร่างของเธอยังเหมือนแตงกวาป้อมๆสั้นๆในฤดูหนาวผู้อำนวยการจึงนึกถึงคำพูดของเพื่อนเก่าและรู้สึกขบขันเล็กน้อย เด็กตัวเล็กแบบนี้เขาจะเลี้ยงไม่ไหวได้อย่างไร เขาเดินเข้าไปลูบศีรษะของโจโจพลางพูดอย่างสนิทสนมว่าหนูคือโจโจใช่ไหม โจโจพยักหน้ารับคุณปู่เป็นใครหรือคะ ฉันคือผู้อำนวยการของที่นี่ โจโจนึกขึ้นได้ทันทีหนูน้อยเงยหน้าขึ้นพูดกับเขาเพื่อนของคุณปู่ ใช่แล้ว ผู้อำนวยการโจเป็นคนรักเด็กไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทำงานในตำแหน่งนี้มานานหลายปี เขามองโจโจก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มว่าโจโจกินได้เต็มที่เลยนะถ้ากินไม่อิ่มก็บอกคุณครูได้เลยแล้วคุณครูจะได้ตักอาหารเพิ่มให้อยู่ที่นี่ทุกคนจะต้องได้กินอิ่มอย่างแน่นอน เขาพูดอย่างใจกว้าง เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีขอบคุณค่ะคุณปู่ผู้อำนวยการแบบนี้หนูค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย เธอกังวลว่าจะกินไม่อิ่ม นอกจากคุณปู่ฉินคุณย่าฉินและพ่อของเธอแล้วไม่มีใครกล้าบอกให้เธอกินเต็มที่เลยสักคน คุณปู่ผู้อำนวยการใจดีมาก เธอชอบมาโรงเรียน เมื่อเห็นว่าหนูน้อยดูจะโล่งใจอย่างเห็นได้ชัดผู้อำนวยการโจก็หัวเราะออกมา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อย เขายังไม่ลืมที่จะพูดฝากฝังกับคุณครูอีกหนึ่งรอบจากนั้นจึงได้เดินออกไปพร้อมกับฮัมเพลงอย่างมีความสุข ทว่าเขายังไม่ทันเดินกลับถึงห้องทำงานคุณครูก็เดินตามเขามาติดๆด้วยเหงื่อที่ชุ่มเต็มหน้าผากผู้อำนวยการคะอาหารไม่พอค่ะหัวหน้าพ่อครัวบอกว่าให้ผู้อำนวยการรีบไปซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มค่ะ